ความงามของเพิ่นอยู่ นี่บ่เพิ่นว่าดอกหญ้าในป่าปูนก็ยังมีความงามอยู่ค่ะเพื่อน เอ้ความสวยดอกหญ้าเห็นบ่เพื่อนๆ ดอกหญ้าจ้าเพื่อนๆ อ่าเป็นแค่เออก็ยังงามของเพิ่นอยู่จ้ะเพื่อนๆงามจ้าเพื่อนๆ อ่า เนี่ย เห็นบ่ แล้วพี่น้องอุ้ยงามคักงามคักเบิ่งตัวเพิ่นบานคักคัก เบิ่งตัวเพิ่นบานคักคัก นะ สวยงามจ้ะเพื่อนๆ อ่าถ้าเป็นคนก็เพิ่นก็จะว่าดอกหญ้าในน้องงัวก็มักเด้ กินคือกันจ้ะเพื่อนๆนะ โอ้ อ่าถ้าเป็นคนก็เพิ่นก็จะว่าดอกหญ้าใน เนี่ย ดอกหญ้าก็บ่ต่างกันกับดอกบานบ่รู้โรยจ้ะเพื่อนๆขายกันเลยจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าเพิ่นดอกน้อยจ้ะน้องงัวก็มักเด้ กินคือกันจ้ะเพื่อนๆนะ โอ้ดอกหญ้าจ้ะเพื่อนๆ เออความสวยความงามก็แค่ หาคนอาจจะมองว่าแค่เป็นดอกเป็นแค่ดอกหญ้าเนาะเพื่อนๆเนี่ย เห็นบ่ แล้วพี่น้องเพื่อนจ้ะเห็นเพิ่นงามจ้ะเพื่อนๆ อ่ะหลายจ้ะเพื่อนๆถึงเพิ่นสิเป็นแค่ดอกหญ้าแต่ว่าความงามของเพิ่นอยู่ นี่บ่เพิ่นว่าดอกหญ้าในป่าปูนก็ยังมีความงามอยู่ค่ะเพื่อน เอ้ความสวยว่าคือหลีบ่ว่า เพิ่นงามจ้ะ ดอกปุโจแพแจ้ เออก็ยังงามของเพิ่นอยู่จ้ะเพื่อนๆงามจ้าเพื่อนๆ อ่า ดอกน้อย อ่าเพิ่นก็มีว่าคือหลีบ่ว่า เพิ่นงามจ้ะ ดอกปุโจแพแจ้ ว่าคือหลีบ่ว่า เพิ่นงามจ้ะ ดอกปุโจแพแจ้ ในป่าปูนสาวในบ้านนอกบ้านนาจ้ะ เขาไปอยู่เมืองกรุงเนาะ อันนี้ดอกหญ้าจ้ะก็ย่างย่ำไปย่ำมาแต่ว่าความว่าคือหลีบ่ว่า เพิ่นงามจ้ะ ดอกปุโจแพแจ้ ไว้ความงามเพิ่นก็มีอยู่จ้ะเพื่อนๆแต่ว่าคนก็บ่ อ่าบ่ค่อยแนมเนาะจ้ะเพื่อนๆบ่ค่อยแนมเพราะว่าเพิ่นเป็นแค่ดอกหญ้าจ้ะ น้องงัวก็มักเด้ กินคือกันจ้ะเพื่อนๆโอ้ว่าคือลี่บ่ว่า เพิ่นงามจ้ะ ดอกปุโจแพแจ้ ดอกน้อย เพิ่นก็มีสวยความงามเพิ่นก็บ่ได้ลดเด้พี่น้อง ความสวยความงามเพิ่นก็ยังคงที่ อ่าเสียอย่างเดียวว่าดอกน้อยจ้ะเพื่อนๆน้องงัวก็มักเด้ กินคือกันจ้ะเพื่อนๆโอ้ ดอกน้อยจ้าเนี่ยดอกน้อยจ้ะ แล้วเฮาย่างย่ำไปย่ำมาเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็ยัง ดอกน้อยจ้าเนี่ยดอกน้อยจ้ะ แล้วเฮาย่างย่ำไปย่ำมาเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็ยัง เออก็ยังงามของเพิ่นอยู่จ้ะเพื่อนๆงามจ้าเพื่อนๆ อ่า ดอกน้อย อ่าเพิ่นก็มีความงามของเพิ่นอยู่ นี่บ่เพิ่นว่าดอกหญ้าในป่าปูนก็ยังมีความงามอยู่ค่ะเพื่อนๆเอ้ความสวยดอกหญ้าเห็นบ่เพื่อนๆ ดอกหญ้าจ้าเพื่อนๆอ่าเป็นแค่หัวก็กินดีได้พี่น้องเนี่ยกินดีได้นี่เล่มดีได้เกี่ยวไปให้นี่เบิดได้นี่ อ่าบ่แม่นบ่แม่นหยังได้ใส่ประโยชน์ก็ได้อยู่ได้นี่งามก็งามความงามของเพิ่นอยู่ นี่บ่เพิ่นว่าดอกหญ้าในป่าปูนก็ยังมีความงามอยู่ค่ะเพื่อน เอ้ความสวย อ่าถ้าเป็นคนก็เพิ่นก็จะว่าดอกหญ้าในเพื่อนจ้ะเห็นเพิ่นงามจ้ะเพื่อนๆอ่าหลายจ้ะเพื่อนๆถึงเพิ่นสิเป็นแค่ดอกหญ้าแต่ว่าอ่าอย่ามองข้ามจ้ะเพื่อนๆอย่ามองข้ามจ้ะ อ่าสิมองให้สวยงามก็สวยงามจ้ะแต่ว่าซุ่มนี่ก็ อ่าหญ้าแบบนี้ก็น้องเออก็ยังงามของเพิ่นอยู่จ้ะเพื่อนๆงามจ้าเพื่อนๆอ่าเออก็ยังงามของเพิ่นอยู่จ้ะเพื่อนๆงามจ้าเพื่อนๆอ่าดอกหญ้าจ้ะเพื่อนๆเออความสวยความงามก็แค่ หาคนอาจจะมองว่าแค่เป็นดอกเป็นแค่ดอกหญ้าเนาะเพื่อนๆเออก็ยังงามของเพิ่นอยู่จ้ะเพื่อนๆงามจ้าเพื่อนๆอ่าบอกว่าคือลี่บอกว่า เพิ่นงามจ้ะ ดอกปุโจแพแจ้ สวยความงามเพิ่นก็บ่ได้ลดเด้พี่น้อง ความสวยความงามเพิ่นก็ยังคงที่ อ่าเสียอย่างเดียวว่าดอกน้อยจ้ะเพื่อนๆดอกน้อยจ้าเนี่ยดอกน้อยจ้ะ แล้วเฮาย่างย่ำไปย่ำมาเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็ยัง เก็บภาพบรรยากาศของ ดอกหญ้ามาให้เพื่อนๆชมจ้ะเพื่อนๆ เก็บมาฝากเพื่อนๆถึงสิดอกน้อยแต่ว่าก็สวย สวยงาม เออบอกว่าคือลี่บอกว่า เพิ่นงามจ้ะ ดอกปุโจ้แพร่แจ้ เออก็ยังงามของเพิ่นอยู่จ้ะเพื่อนๆงามจ้าเพื่อนๆ ดอกน้อยจ้าเนี่ยดอกน้อยจ้ะ แล้วเฮาย่างย่ำไปย่ำมาเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็ยัง เก็บภาพบรรยากาศของ ดอกหญ้ามาให้เพื่อนๆชมจ้ะเพื่อนๆ เก็บมาฝากเพื่อนๆ อ่าถ้าเป็นคนก็เพิ่นก็จะว่าดอกหญ้านะ ถึงสิดอกน้อยแต่ว่าก็สวย สวยงาม เออเพื่อนจ้ะเห็นเพิ่นงามจ้ะเพื่อนๆ อ่ะหลายจ้ะเพื่อนๆถึงเพิ่นสิเป็นแค่ดอกหญ้าแต่ว่าสวยความงามเพิ่นก็บ่ได้ลดเด้พี่น้อง ความสวยความงามเพิ่นก็ยังคงที่ อ่าเสียอย่างเดียวว่าดอกน้อยจ้ะเพื่อนๆ สวยความงามเพิ่นก็บ่ได้ลดเด้พี่น้อง ความสวยความงามเพิ่นก็ยังคงที่ อ่าเสียอย่างเดียวว่าดอกน้อยจ้ะเพื่อนๆเฮาย่างย่ำไปย่ำมานี่แต่ว่าความสวยความงามเพิ่นก็ยังมีจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าคนก็มองข้ามเพิ่นเนาะเพิ่นเป็นแค่ดอกหญ้าจ้ะเพื่อนๆความงามเพิ่นก็มีอยู่จ้ะเพื่อนๆแต่ว่าคนก็บ่ อ่าบ่ค่อยแนมเนาะจ้ะเพื่อนๆบ่ค่อยแนมเพราะว่าเพิ่นเป็นแค่ดอกหญ้าจ้ะ อุ้ยงามคักงามคักเบิ่งตัวเพิ่นหวานคักๆเบิ่งตัวเพิ่นบานคักๆนะ สวยงามจ้ะเพื่อนๆถึงสิดอกน้อยแต่ว่าก็สวย สวยงาม เออ ดอกหญ้าเห็นบ่เพื่อนๆ ดอกหญ้าจ้าเพื่อนๆ อ่าเป็นแค่เพื่อนจ้ะ เห็นเพิ่นงามจ้ะเพื่อนๆ อ่าหลายจ้ะเพื่อนๆถึงเพิ่นสิเป็นแค่ดอกหญ้าแต่ว่าดอกหญ้าจ้ะเพื่อนๆเออความสวยความงามก็แค่ อ่าคนอาจจะมองว่าแค่เป็นดอกเป็นแค่ดอกหญ้าเนาะเพื่อนๆดอกหญ้าเห็นบ่เพื่อนๆดอกหญ้าจ้าเพื่อนๆอ่าเป็นแค่สวยงามแต่ว่าดอกน้อยเนาะเป็นดอกน้อยจ้ะ อ่าคลิปนี้ก็จบไปซ้ำนี้ก่อนจ้ะเพื่อนๆเรื่องของดอกหญ้าจ้ะ อ่าถ้าเป็นคนก็เพิ่นก็จะว่าดอกหญ้าในดอกหญ้าจ้ะเพื่อนๆเออความสวยความงามก็แค่ อ่าคนอาจจะมองว่าแค่เป็นดอกเป็นแค่ดอกหญ้าเนาะเพื่อนๆดอกหญ้าเห็นบ่เพื่อนๆดอกหญ้าจ้าเพื่อนๆอ่าเป็น